สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องขยี้ ANIME ขยี้ ANIME วันนี้ขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ท้ารบสวรรค์แบบตัวเต็ม ตัวเต็มที่ว่านี้เราจะได้เห็นต่างๆ นานาในสัประยุทธ์รวมถึงตัวละครที่ออกมา วันนี้ขยี้ ANIME จะมานำเสนอในรูปแบบของการแนะนำและบอกคุณประโยชน์ของสถานที่ต่างๆ รวมถึงตัวละครต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วย นะครับอ่ะ เราจะนำเสนอก่อนเลยคือศาลาเสริมปานศาลาเสริมปานแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของเพลิงหฤทัยดาวตก ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเจียนหนันส่วนในจะต้องทำการมาที่ศาลาเสริมปานเพื่อเพิ่มระดับพลังในการฝึกยุทธให้กับตัวเอง เพราะเนื่องจากสรรพคุณของศาลาเสริมปานนั้น จะช่วยให้นักเรียนที่เข้ามาเรียนเข้ามาฝึกยุทธในนี้ ได้รับประสิทธิผลเป็นปริมาณมาก ซึ่งแน่นอนครับ ผลที่ได้นั้นเนี่ยจะมากมายมหาศาล ถ้าเทียบจากด้านนอกในการฝึกยุทธจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่อยู่ข้างในใช้เวลาเพียงน้อยกว่านั่นอีกหลายเท่า ศาลาเสริมปานี้จะนำเพลิงหฤทัยดาวตกมาใช้เนี่ยนำเป็นประโยชน์ โดยการเนี่ยต้องบอกว่ากั่นกองเปลวเพลิงดังกล่าว แล้วก็นำมาหลอมรวมกับนะครับชำระล้างให้มันบริสุทธิ์และเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะ รับเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกเข้าร่างนั้น จะต้องรู้จักวิธีในการควบคุมในการชำระล้างก่อน ไม่งั้นเข้ามาก็จะสีมองเข่งหรือไม่งั้นก็เขาเรียกว่าร่วงไปตามๆกัน ส่วนใหญ่ศิษย์ใหม่ที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว แล้วเข้ามาที่ศาลาเสริมปานก็จะมีอาการประเภทนั้นนะครับ คือรับมือไม่ไหว แล้วก็เหมือนกับธาตุไฟจะเข้าแทรกนะครับ เพราะเนื่องจากไม่รู้วิธีในการควบคุมแล้วก็ชำระมันนั่นเอง นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยในการฝึกศาลาเสริมปานก็จะได้รับผลกระทบในการน้อย แต่แน่นอนครับเพลิงเนี่ยของชั้นบนมันก็จะช่วยในการฝึกยุทธได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดยิ่งลงไปด้านล่างมากขึ้น นะครับ มันจะยิ่งได้รับผลประโยชน์มากขึ้นเข้าไปอีก นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ใต้ศาลาเสริมปานนี้ มันมีเพลิงหฤทัยดาวตกถูกผนึกโดยผอนะครับนะ ที่เป็นคนของเผ่าเหลยเนี่ยอยู่นั่นเอง ซึ่งผอนี้เนี่ยก็จะโยนงานตุ้มมาให้กับเราบรรดาอาจารย์ใหญ่รองอาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นคนดูแลส่วนพี่แกก็จะไปทัศนาจรนะครับ แล้วความลับอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ใต้หอคอยนี้ก็คือ มันเป็นช่องทางสู่ขุมสมบัติของทัวเซอร์กูตี้เจ้าจักรวาลคนสุดท้ายนั่นเอง นะครับอ่ะแปลนต่อดีกว่าแนะนำพอแค่นี้ก่อน นี่คือเราคณะอาจารย์นะครับของโรงเรียนส่วนนอก พวกเขาเหล่านี้มานั่งในนี้คือเขามาเพื่อจะดูการทดสอบของนักเรียนโรงเรียนส่วนนอก เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่โรงเรียนส่วนในนั่นเอง โดยนักเรียนที่จะเข้าสู่โรงเรียนส่วนในได้นั้น จะมีเพียง ห้าสิบ อันดับแรกเท่านั้น หลักๆจะมีจองรองอาจารย์เนี่ยใหญ่หูกัน แล้วก็อาจารย์ของภาควิชาปรุงโอสถอาจารย์หัว นะครับคือหลักๆเนี่ยจะมีประมาณนี้ แล้วอีกหนึ่งประเด็นคือเราจะได้เจอกับควินเอ๋อในเวอร์ชั่นที่หลายๆคนเนี่ยคิดถึงกันมากนะครับต้องบอกไว้เลยว่าความสวยยังไงมันก็ประมาณนั้นแหละเอาจริงนะครับเราๆบรรดาหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบความสวยแบบ เรียบๆน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งก็ควินเอ๋อเหมาะถ้าชอบแบบดุๆหน่อยเนี่ยก็นะครับเหมยตูซ่าหรือชัยรินถ้าชอบแบบแนวผู้ใหญ่หน่อยก็ไปหยุนจือนะครับนะเอออะไรประมาณนั้นถ้าชอบแบบว่าแนวสองบุคลิกเนี่ยก็ไปทางด้านนะครับเซียวอีเซียนนั่นเองอ่ะแน่นอนครับว่าควินเอ๋อเนี่ยมีความแบบโอ้โหสะสวยมากในฉากนี้ซึ่งฉากนี้เป็นการบอกเล่าถึงการรอคอยของควินเอ๋อเนี่ยที่รอคอยนับเซียวเหยียนให้กลับมายังการประลองเพราะเนื่องจากตัวเธอเนี่ยเป็นคนขอร้องให้อาจารย์รั่วหลิงเนี่ย ส่งรายชื่อของทางด้าน เซียวเหยียนเนี่ยนะครับทำการแบบส่งรายชื่อให้กับเพื่อทำการเนี่ย ลงแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเคยส่งมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วคิดว่าเสี่ยวเหยียนจะกลับมาทันแต่เสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับมาไม่ทันดังนั้นอาจารย์รั่วหลิงเนี่ยก็เลยต้องแบบว่า ชวดโอกาสในการเลื่อนเป็นอาจารย์ระดับหยวนนะครับ และคราวนี้อาจารย์เนี่ยรอบนี้ทางด้านเนี่ยควินเหนือไปขยันขยอบอกว่า เสี่ยวเหยียนเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ดังนั้นเนี่ยอาจารย์จ๋าช่วยการุณาเนี่ยใส่ชื่อพี่เสี่ยวเหยียนเนี่ยเข้าไปอยู่ในการประลองครั้งนี้ด้วย แน่นอนครับว่าตอนที่นะครับถึงรอบการประลองเสี่ยวเหยียนเนี่ยคือแบบเสี่ยวเหยียนแม่งยังไม่มาไงคือตอนมันมาถึงโรงเรียนเนี่ยมันยังเดินเอ้อระเหยอยู่นอกโรงเรียนอยู่เลยนะคือแบบยังเดินเอ้อระเหยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดินแบบชมวิวอยู่เลยแต่ไอทางที่อยู่ในที่ประลองเนี่ยแม่งเริ่มแบบปวดหัวตุบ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 แล้วอ่ะเพราะเนื่องจากนะครับถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนยังไม่ปรากฏตัวอีกเสี่ยวเหยียนเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกอาจารย์ลู่หลิงก็ต้องรอไปสามปีในการที่จะได้เลื่อนขั้นนะครับเป็นอาจารย์ห้องหยวนเนี่ย ระดับหยวนคือแบบโอ้โหเขาเรียกสาหัสสากรรจ์แต่สุดท้ายนะการรอคอยของพี่เหนือก็ไม่เสียเปล่าเพราะเนื่องจากเสี่ยวเหยียนเนี่ยมันมาได้ทันเวลาจริงแล้วมันมามันไม่ได้มาธรรมดามันมาแบบหอดาวตกด้วยมาแบบดิ่งแบบโป้งลงสนามแบบทันทีเลยเขาเรียกว่ามาเร็วทันใจแน่นอนครับว่าคู่ต่อสู้เขาเป็นถึงคนที่อยู่ในระดับ เป็นระดับเนี่ยปรมาจารย์นะครับนะต้องบอกว่าเป็นปรมาปรมาจารย์ขั้นเนี่ยสุดนะครับเซียวเหยียนของเราเนี่ยเป็นระดับเซียนซึ่งจะเหนือกว่าระดับนี้เป็นอย่างมากแน่นอนแหละว่าเซียวเหยียนเนี่ยพอปรากฏกายนะพี่แกก็เลยบอกแบบ ไอ้นั่นเลยแบบข้าเนี่ยเซียวเหยียนจากห้องหวนได้มารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหพระเจ้าจอร์จไอ้นั่นมันยอดมาก ไม่พอเนี่ยพี่แกออกมาแบบสถานปัตตภีมากนะครับแล้วออกมาแบบหล่อๆแล้วบรรดาเนี่ยหนุ่มๆสาวๆที่อยู่บนอัศจรรย์เนี่ยเกิดอาการอิจฉาแบบโอ้โหพระเจ้าจอร์จนะครับ ไอ้นี่ใช่ไหมเสี่ยวเหยียนคนที่มันเอาหัวใจของน้องควินเหอไปแน่นอนว่าเหล่าบรรดาหนุ่มๆพยายามจะเกี้ยวพาราสีจีบเอ่ยหยอดขนมให้ควินเหอเอ่ยควินเหอเนี่ยปฏิเสธบ่อยปฏิเสธแบบคือแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่เอาไม่รับไม่สนใจนะครับรอเพียงแต่บุคคลคนนี้มาเท่านั้น แล้วนี่หน้าควินเหอเนี่ยบานโอ้โหเขาเรียกว่าสวยงามแบบหยาดเยิ้มอ่ะเอาจริงเซียวเหยียนเนี่ยมันก็แบบบอกรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอจบการประลองในครั้งนี้ก่อนการประลองครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานข้าขอเวลาสักแป๊บเดียวเดี๋ยวเนี่ยการประลองนี้จบแน่นอนขอเวลาให้ข้าหน่อยนะครับนั่นแหละแน่นอนครับหลังจากนั้นเซียวเหยียนสามารถเอาชนะเซียปิ้งได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวจอดสนิทสิทธิ์หามโรงกายไอเซียเปิ้งเนี่ยต้องบอกเซียเปิ้งนะครับจบแบบด้วยหมัดเดียวเละเทะเลยนะครับผมจอด อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าบรรดาในโอ้โหอัศจรรย์ก็แบบตื่นเต้นกันใหญ่เลยเฮ้ยมันเก่งจริงว่ะนักเรียนที่ขาดเรียนไปถึงสองปีมีความสามารถขนาดนี้เลยหรือโอ้สมกับที่ควินเอ๋อเนี่ยรอคอยบางคนก็คิดอย่างนั้นบางคนก็คิดริษยาบอกเฮ้ยนี่มันแค่เริ่มต้นมันยังไม่เจอของแข็งอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ แล้วต่อไปเราจะเสนอนะครับคนนี้มีชื่อว่าอูเหาอูเหาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะเป็นคนที่ตามล่าไข่ฆ่าเนี่ยไล่ฆ่านะครับเราบรรดาคนที่มาจากเขตมืดที่เข้ามายังเมืองเนี่ย นะครับโดยที่แบบผิดกฎหมายลักลอบมั่งเข้ามาสร้างความวุ่นวายมั่ง อูเหาเนี่ยจะตามไล่ฆ่าคนจากเขตมืดเหล่านั้น จนเนี่ยร่างกายเขามีแต่ออร่าแห่งการฆ่าฟันมีแต่เขาเรียกว่านะครับนะออร่าแห่งเลือดนะนะครับกลิ่นสาบเลือดเนี่ยค้าคุ้มไปหมดเขาเป็นคนที่อยู่ในสังกัดของผู้คุมกฎแล้วเป็นคนที่ไม่มีพ่อแม่ต้องบอกว่าเป็นเด็กกำพร้านะครับแล้วเนี่ยได้นะครับนะเป็นหัวหน้าเนี่ยของผู้คุมกฎอาจารย์ของเราบรรดาผู้คุมกฎเนี่ยเอาไปเลี้ยง เอาไปดูแลสุดท้ายเนี่ยก้าวไปแบบบ่มเพาะเอาไปแบบโอ้โห จนกลายเป็นว่าอูเหาเนี่ยแม่งกลายเป็นคนกระหายเลือดมีแต่จะฆ่าอย่างเดียวแต่แน่นอนครับว่าอาจารย์ที่เป็นคนดูแลทางด้านอูเหาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกแต่ว่าด้วยสภาวะแล้วก็ความเป็นมาเนาะและแวดล้อมเนี่ยมันทำให้อูเหากลายเป็นอย่างนั้น คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยให้อูเหามาประลองในงานประลองเพื่อคัดเลือกศิษย์เข้าโรงเรียนเจียนหนันส่วนในเพราะหวังว่าอูเหาจะได้เนี่ยละจากงานในการเป็นผู้คุมกฎและจะได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่สามารถระงับเนี่ยนะครับจิตสังหารของเขาลงไปได้มั่ง แน่นอนว่าอาจารย์ใหญ่เคยพูดไว้ว่าถ้าอูเหาเนี่ยนับในสิบปีอูเหาไม่ถูกนะครับไอสังหารเนี่ยหรือจิตสังหารครอบงำตัวเขาจะประสบความสำเร็จเป็นยอดยุทธในอนาคตแต่ถ้าภายในสิบปีเขาถูกไอสังหารเนี่ยเข้าครอบงำจิตใจตัวเขาจะกลายเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการฆ่าฟันเท่านั้น นะครับผม อีกคนนะครับนะอีกคนเนี่ยก็คือ หูเจียนหูเจียนเนี่ยเป็นหลานนะแท้ๆของหูกัน ซึ่งเป็นหลานของรองอาจารย์ใหญ่นะครับ ซึ่งรองอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะตามใจเธอมากแล้วก็คือเขาเนี่ยหวังลึกๆนะครับให้เนี่ยหูเจียนไปแบบว่าไปเออเขาเรียกไงเป็นผู้หญิงเรียบร้อยน่ารักน่ารักมีเหลนให้เขาอุ้มอะไรประมาณนี้แต่หูเจียนกลับคือแบบแหกข้อนะครับเป็นผู้หญิงที่ก้าวร้าวดุดันสาวแก่นคือครบองค์อ่ะใครชอบผู้หญิงสายบู๊เนี่ยสายดุสายดันคือตัวเธอเนี่ยครบองค์ประชุมเลยก็ว่าได้นะครับเป็นผู้หญิงที่ใช้แส้เป็นอาวุธหลักแล้วผู้หญิงที่แบบชอบแบบว่าสะสมผู้หญิงสวยๆอ่ะเออแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาหลงรักเนี่ยควินเหนอเช่นเดียวกันกับอูเหาคนเมื่อกี้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นคนที่คลั่งรักแบบโอ้โหทางด้าน ต้องบอกว่าควินเหนอเนี่ยมากก็คือทางด้านไปซันไปซันเนี่ยมีธาตุประจำคือธาตุสายฟ้าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ตามตื้อตามจีบควินเหนอเนี่ยมากสุดในเหล่าบรรดาคนทั้งสองเนื่องจากเขาเนี่ยเห็นควินเหนอแวบแรกเขาเนี่ยเข้าใจว่าควินเหนอยังไงก็ต้องเป็นของเขาแน่นอนเขาเนี่ยทั้งเก่งทั้งรวยทั้งหล่อยังไงเนี่ยควินเหนอก็หนีไม่รอด แต่แน่นอนครับสิ่งที่ได้รับตอบรับกลับมากลับเป็นเพียงความเฉยชาความเฉยเมยที่ควินเหนอเนี่ยให้มาเป็นเพียงแค่ศิษย์พี่เนี่ยร่วมสำนักเท่านั้น คราวนี้เขาก็เกิดนะครับ ตั้งเนี่ย เสี่ยวเหยียนกลายเป็นแบบว่ายังไงศัตรูคู่อาฆาตเขาไปเพราะเนื่องจากคนที่ควินเหนอเนี่ยเรียกบ่อยๆก็คือเสี่ยวเหยียนดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยตั้งเสี่ยวเหยียนว่าเขาจะโค่นเสี่ยวเหยียนเนี่ยต่อหน้าควินเหนอเพื่อให้ควินเหนอเนี่ยกระหันมารักเขานั่นเองและจะได้รู้ว่าคนที่ควินเหนอเนี่ยรักมันอ่อนแอมันกระจอกขนาดไหน แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้นี่ก็ไม่พ้นชะตากรรมครับคือ หลังจากการประลองเนี่ยโดนเสี่ยวเหยียนตบเตะกระทืบ เละเทะนะครับคือหนักสุดคือโดนเสี่ยวเหยียนเนี่ยไล่เตะเป็นลายตัวเลยนะครับอูเหา ทางด้านอูเหาหูเจียนเนี่ยแล้วก็ นะครับ ไอ้ไปซันเนี่ยคือโดนเตะเลยไปซันเนี่ยโดนแบบหนักเลยแบบว่าโดนเสี่ยวเหยียนเนี่ยไล่เตะนะปังปังปังเพราะเนื่องจากพี่แกเนี่ยไปรวมหัวกันสามตัวนะเพื่อจะทำร้ายเนี่ยควินเหนอ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยควินเหนอเนี่ยทำการปกป้องนะทางด้านเสี่ยวเหยียนอยู่เพราะเสี่ยวเหยียนเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย พี่แกนะเกิดสภาวะต้องบอกว่าเป็นสภาวะการเลื่อนระดับชั้นโดยแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับคือแบบอยู่ดีแม่งเลื่อนขึ้นมาเลยคราวนี้ควินเหนอเนี่ยก็เลยต้องปกป้องแล้วพอปกป้องไปปกป้องมาเนี่ยมันมีช่องโหว่ นะครับในจังหวะที่ไปซันกำลังจะเตะเสี่ยวเหยียนในการแบบว่าเลื่อนระดับพลัง ทางด้านเนี่ย พี่เหนอนะครับเอาตัวเข้ามารับก็เลยโดนเตะไปหนึ่งชุดคราวนี้เสี่ยวเหยียนมาตื่นขึ้นมาก็เลยปิดฉากแบบโดยไวแล้วก็นะครับทำการเนี่ยเสิร์ฟบาทานะครับให้ทางด้านหูเจียนอูเหาและไปซันไปคนละหนึ่งท่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับโดนกันไปคนละหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งยก นะครับนะคือแบบจุกอะใช้คำว่าจุกเลยดีกว่า นะครับ คือแบบทางด้านเนี่ยสามพวกนี้นะไอ้ไม่ว่าจะเป็นอูเหาเนี่ยคือแบบอูเหาบอกว่าชอบชอบแบบนี้สนุกมากนะครับได้เจอคู่ต่อสู้ที่เขาเนี่ยสามารถสู้ได้แล้วเตะเขาไม่เลี้ยงแบบนี้เขาชอบแน่นอนว่าหูเจียนเนี่ยมีการบ่นนิดนึงว่าทำไมเสี่ยวเหยียนเนี่ยเป็นคนที่ไม่คิดจะ ถนอมบุผาเลยเขาเกิดตัวเธอเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีการนะหรือว่าไม่เคยโดนเนี่ยอาการแบบนี้เลยทำไมเนี่ยต้องโดนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายเจอหน้าเธอก็มีแต่หลงรักตามจีบแต่เสี่ยวเหยียนไม่เคยคิดจะถนอมบุผาคือเตะเธอเป็นลูกหมาเลยอ่ะเออเนี่ยคือเอาจริงๆเสี่ยวเหยียนแม่งโคตรดิบอ่ะเอาจริงหลายๆคนแบบรอบอัศจรรย์อาจารย์นะครับเหล่าบรรดาเนี่ยอาจารย์นะทั้งหลายเนี่ยคือมองแล้วรู้เลยโอ้โหเสี่ยวเหยียนแม่งโหดมากแม่งเตะผู้หญิงแบบไม่เลี้ยงอ่ะนะครับนะ อ่ะต่อไปเป็นฉากสำคัญเนาะก็เป็นช่วงที่ว่าเหล่าบรรดาอาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์ทั้งหมดสี่คนเนี้ยเขานะครับนำเนี่ยเหล่าบรรดาศิษย์เพื่อเดินทางนะครับเตรียมตัวจะเข้าสู่โรงเรียนส่วนในโดยการเข้าสู่โรงเรียนส่วนในนี้เนี่ยตลอดระยะทางมันจะเจอสิ่งแวดล้อมแบบหูอุ่นหนาฝาคั่งมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาที่แบบอาจจะทำร้ายเหล่าบรรดาศิษย์ได้ดังนั้นเนี่ยเขาต้องให้ระดับสูงๆเนี่ยเพื่อที่จะมานะครับนะเตรียมตัวเนี่ยรับกับสถานการณ์ตรงนี้ เออ นะครับ แล้วก็อ่ะตรงนี้ครับนี่คือวิชานะครับนะเสือสิงห์เนี่ยคำรามนะครับขยี้วิญญาณซึ่งเป็นวิชาที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยได้มาจากทางด้านนะครับนะหอเนี่ยตำราซึ่งหอตำราเนี้ยเนี่ยเขาจะมีให้สำหรับคนที่ผ่านห้าอันดับแรกจากโรงเรียนส่วนนอกเท่านั้นแล้วก็มาวัดดวงอีกว่าจะได้สมบัติอะไรไปมั่งทางด้านเสี่ยวเหยียนเองเนี่ยก็เลือกเอานะครับนะ ทางด้านเนี่ยวิชานะครับไอเสือสิงห์เนี่ยขยี้นะครับขยี้วิญญาณมานะครับผมเป็นวิชาเกี่ยวกับเครื่องเสียงเพราะเนื่องจากตัวเขาเนี่ยนับมีพลังของมังกรเป็นคลื่นเสียงมังกรอยู่หลังจากกินยาชนิดหนึ่งเข้าไปนะครับ อ่ะนี่ก็คือเป็นรูปร่างนะครับของผนึกเนี่ยที่อยู่ภายในหอนะครับนะหอ หอคอยเสริมปานนั่นเองคือแบบเอาเรื่องเอาราวนะเอาจริงๆ นะครับผม อ่ะต่อไปเนี่ยผมก็จะหาเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตหารูปก่อนนะครับอ่ะนี่นะครับนี่คือรูปของนายน้อยนะครับนะของพรรคโลหิตซึ่งนายน้อยพรรคโลหิตเนี่ยเป็นนะครับหนึ่งในพรรคที่แบบมีอำนาจมากนะครับในเขตมืด แน่นอนครับว่าตัวเขาเนี่ยคือทำไมถึงโดนเสี่ยวเหยียนโจมตีนั้นเป็นเพราะว่าตัวเขานั้นครอบครองของสิ่งหนึ่งที่เสี่ยวเหยียนต้องการในงานประลองเนี่ยของเมืองผนึกดำนะครับตอนนั้นเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยมันไปยั่วโมโหเสี่ยวเหยียนคือเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ประประมูลไปปกติเนาะแล้วคราวนี้ไอเนี่ยเนี่ยมันประมูลแข่งกับเสี่ยวเหยียนแบบเร่งราคาสูงขึ้นสูงขึ้น แน่นอนครับชิ้นส่วนนั้นเนี่ยเป็นชิ้นส่วนแผนที่ของเพลิงนะครับนะต้องบอกว่าเป็นเพลิงมารบริสุทธิ์เสี่ยวเหยียนเนี่ยต้องการมากแต่เนี่ยมันกวนตีนเสี่ยวเหยียนไงคือแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลยกวนตีนนะครับสุดท้ายเนี่ยเสี่ยวเหยียนนะครับก็เลยตามมาเพื่อจะเอาเนี่ยไอ้เจ้าชิ้นส่วนแผนที่คืน แล้วคราวนี้พอนะหลังจากการฆ่ารอบฆ่าเนี่ยเจ้านายน้อยพักโลหิตสำเร็จเสี่ยวเหยียนไม่ได้ขโมยไปแค่นะครับไอ้แผนที่นั้นแต่พี่แกเนี่ยเอาอย่างอื่นไปด้วย และอย่างอื่นที่ว่าเนี่ยค่อนข้างจะร้ายแรงคือมียานะครับนะมียาเนี่ยต้องบอกว่ายาพิศวงเนี่ยมังกรหยินหยางเป็นยาที่เมื่อคนกินเข้าไปเนี่ยแล้วเกิดใกล้ตายเนี่ยนะครับขึ้นมาจะสามารถทะลุระดับพลังไปได้นั่นเองนะครับเออตรงนี้เนี่ยสามารถทะลุระดับพลังไปได้ แล้วก็มีอันหนึ่งคือท่าเท้าสามพันอัศนีซึ่งเป็นของหอวชิระนะครับนะหอวชิระเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่หอที่อยู่ในทวีปมัชฌิมนั่นเองนะครับเป็นฝึกส่วนใหญ่เกี่ยวกับเอ่อท่าสายฟ้าคราวนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนก็เลยปล้นมาจากนี่ทั้งหมดเลยซึ่งนะครับไอยาเสริมปลาเนี่ยมันปล้นมากับมันปล้นมาจากทางด้านคนของหองูฟ้าก่อนซึ่งคราวนี้พ่อมันเนี่ยปล้นมาให้ลูก แล้วลูกมันเนี่ยก็โดนนะครับทางด้านเสี่ยวเหยียนเนี่ยปล้นต่อนั่นเองเขาเรียกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองเด้อเออนะครับ แล้วก็มีฉากมีฉากที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบคิดไปไกลซึ่งเป็นฉากนะครับนะที่ทางด้านเหมยตูซ่าเนี่ยหรือชัยหลินนะครับเอาดาบเนี่ยชี้เสี่ยวเหยียนซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอเห็นฉากนี้แล้วผมคิดว่าคิดไปไกลว่าอ๋อเหมยตูต้าเรียบร้อยโดนเสี่ยวเหยียนแล้วก็เลยตามฆ่าเสี่ยวเหยียนอะไรประมาณนั้นอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะพี่ๆน้องๆมันอาจจะเป็นฉากที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยปล่อยให้นะครับเสี่ยวฉายเนี่ยทำการสู้กับเจ้าไอ้คิงคองเนี่ยที่เฝ้านะครับนะอยู่หน้าถ้ำของเอ่อแก่นนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นแก่นน้ำนมนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำแก่นน้ำนมที่มีความนะครับนะสามารถในการเพิ่มระดับพลังและช่วยให้ร่างกายแข็งแรงได้นะครับคราวนี้เสี่ยวเหยียนมันแบบว่ายังไงเดียให้เหมยตูซ่านะครับมามาทำแต่พอเห็นหน้าเหมยตูซ่าเวอร์ชันนี้แล้วแป๊บหนึ่งเปลี่ยนไปปะเออรอบที่แล้วดูอวบรอบนี้ดูไงเนี่ยคมๆนะเออ <laughs> ก็บางทีเนี่ยแต่ละภาคคือต้องบอกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนตูซ่ารู้สึกว่าทำไมมันรอบที่แล้วมีน้ำมีนวลรอบนี้ทำไมดูแบบยังไงดีนะเออเอาเป็นว่าถ้าคิดยังไงเนี่ยก็มาลองคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วกันวันนี้เนี่ยเล่นมานานนานและสิบแปดนาทีนะครับไม่รู้จะชอบกันไหมโอเคครับขอบคุณครับ